วันนี้อุ่นจะมาสอนวิธีการทำรังดุมนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาทำรังดุมอ่ะมันจะต้องใช้เวลานานแล้วก็กำหนดตำแหน่ง แล้วก็ระยะของกระดุมเนี่ยวุ่นวายมากเลย เดี๋ยวนี้มันมีตีนผีตัวใหม่ค่ะ ที่สามารถวัดระยะของกระดุมได้ แล้วก็ทำเสร็จภายในขั้นตอนเดียว ตีนผีนะคะ จะมีสไลด์ อย่างนี้ เราเอาไว้วางกระดุม ล็อกกระดุมให้อยู่แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ติดตั้งตีนผี เอาด้ายบนสอดลงไปข้างในตีนผีนะคะ ให้ได้อยู่ด้านใต้ของตีนผี นี้ แล้วก็เลือกลายสำหรับทำรังดุมค่ะ สอดผ้าไว้ด้านใต้ วางตีนผีลง ดึงก้านสำหรับทำรังดุมลงมา แล้วก็เย็บได้เลยค่ะ เวลาทำเสร็จแล้วนะคะ จักรก็จะหยุดให้อัตโนมัติ เราก็จะได้ขนาดรังดุมที่พอดีกับกระดุมค่ะ